สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูมีกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะสำหรับกิจกรรมสร้างสรรค์ในวันนี้นะคะ เป็นการระบายสีภาพธงอาเซียนนะคะ สัญลักษณ์ของธงอาเซียนก็คือ รวงข้าว10ต้นนะคะ มัดรวมกันนะคะ แล้วก็เรามาดูอุปกรณ์นะคะ ในการระบายนะคะก็มีสีเทียนนะคะ วันนี้คุณครูใช้สีเทียนสีเหลืองนะคะ ระบาย รวงข้าวนี้นะคะ ระบายนะคะ ลากขึ้นลากลงไปเรื่อยๆนะคะ สัญลักษณ์อันนี้หมายถึงรวงข้าว10ต้นนะคะ ต่อไปนะคะ วงกลม อันนี้คุณครูก็จะระบายสีแดง เสร็จแล้วต่อไป ขอบวงกลมนะคะ คุณครูใช้สีเหลืองนะคะ ระบายสีเหลืองนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะพื้น สี่เหลี่ยมทั้งหมดนะคะ คุณครูก็จะระบายด้วยสีน้ำเงินค่ะ ครูก็ลากขึ้นลากลงไปเรื่อยๆนะคะ ลากลากไปนั่น เราระบายนะคะให้เต็มทั้งพื้นสี่เหลี่ยมนี้เลยนะคะ เกือบจะเต็มแล้วค่ะของคุณครูค่ะ โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ภาพธงอาเซียนของคุณครูนะคะ ลูกๆทำเสร็จแล้วนะคะ ก็ประเมินชิ้นงานและให้ผู้ปกครองชิ้นงานประเมินชิ้นงานนะคะ และก็ส่งภาพถ่ายมาให้คุณครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ